สวัสดีครับเพื่อนๆ เวลาที่เราใช้ในส่วนของ tiktok เนาะเล่นดูคลิปวิดีโอกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีในส่วนของไฟล์ cache หรือว่าไฟล์ขยะนะครับสำหรับวิธีการลบไฟล์ cache หรือไฟล์ขยะนั้นให้เพื่อนๆทำได้ดังนี้นะครับสำหรับวิธีการล้างไฟล์ cache หรือว่าไฟล์ขยะนะครับง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาที่ตรงนี้นะตรงคำว่าฉันที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยทำการเลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูด้านบนจะมีจุด3จุดอยู่ด้านบนตรงนี้ให้เรากดจิ้มตรงนี้เข้าไปครับผม เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับมันจะมีรูปสัญลักษณ์คือรูปถังขยะ แล้วก็จะมีเขียนคำว่าล้างแคชนะครับ แคชเป็นพวกไฟล์ขยะต่างๆนะครับเพื่อทำให้โทรศัพท์ของเราเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มาจิ้มตรงนี้นะเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ให้กับโทรศัพท์หรือว่ามือถือของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันขึ้นเลข0แล้วไฟล์ขยะก็จะถูกลบไปนะครับเวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะมีไฟล์ขยะสะสมมาอยู่เรื่อยๆนะครับฉะนั้นเพื่อนๆต้องมาทำการลบแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับเพื่อโทรศัพท์ของเราจะได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ